ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เจอกับครูใหม่นะคะ ในสัปดาห์ที่แปด วันนี้ครูใหม่จะมาอธิบายการทำใบงานนะคะ ในสัปดาห์ที่แปด ว่าแต่ละใบงานเนี่ยมีวิธีการทำอย่างไรนะคะอ่ะไปดูใบงานแรก ใบงานที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่านและคัดคำศัพท์ลงในกรอบด้านล่าง พร้อมระบายสีให้สวยงาม ก็ให้หนูอ่านคำศัพท์ทั้ง ยี่สิบ คำนะคะ แล้วก็นำคำศัพท์ทั้ง ยี่สิบ คำเนี่ยมาเขียนลงในกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะอ่ะใบงานต่อไป ใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยผสมคำเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ภาพปลาก็คือพยัญชนะปอปลาบวกกับสระไอไม้มลาย บวกกับภาพนอหนูก็คือพยัญชนะนอหนู และก็บวกกับสระอา อ่ะปอพยัญชนะปอปลาบวก สระไอก็เป็นปอไอไป พยัญชนะนอหนูบวกสระอาก็นออานา ก็รวมเป็นคำว่าไปนานะคะอ่ะไปงานต่อไป ใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยโยงคำกับภาพที่เกี่ยวข้องกัน ภาพแรกเป็นภาพเขา ชี้ลูกศรชี้ไปที่ไหนคะ ชี้ไปที่หัวเข่านะคะ ก็ให้หนูโยงภาพมาให้ตรงกับคำว่าหัวเข่าอ่ะหนูก็โยงมานะคะ อ่ะใบงานต่อไป ให้นักเรียนเนี่ยเติมคำลงในช่องว่างนะคะอ่ะมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าอเอเอออาอาเออะมีคำว่าตอเอเต มีคำว่าบอเอเบ มีคำว่ากอเอเกกออากะเกะกะนะคะ มีคำทั้งสี่คำ ให้หนูนำมาเติมข้างหลังของประโยคนะคะ ให้ถูกต้อง และข้อที่สิบข้อข้างล่างนะคะ เขาให้เติมวรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา ให้ตรงกับคำให้ถูกต้องนะคะ แล้วฝึกอ่านนะคะ ไปงานต่อไป เขาให้เราเลือกคำเติมให้ตรงกับภาพนะคะ มีคำว่า รองเท้า แตะ ผม แกละ แกละ แคะ แล้วก็แทะนะคะ ให้หนูนำทั้งห้าคำเนี่ยลงมาเติมใต้ภาพนะคะ ให้ถูกต้องอ่ะไปงานต่อไป ไปงานวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เขาให้เราทำอะไร ให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวน ก่อนอื่นเลยให้หนูนับจำนวนภาพนะคะอ่าในภาพเนี่ยเขานับนิ้วได้ทั้งหมด หกสิบเก้า นิ้ว อ่าแล้วเราก็จะมาเขียนว่า หก อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หก สิบ เก้า ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ เก้า อ่ะดูข้อสอง เขาบอกว่า นับเด็กนั่งในรถโดยสารได้ ห้าสิบสี่ คน เลขห้าในหลักสิบมีค่า อ่ะหนูก็ใส่ไปว่า ห้าสิบ สี่ ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ สี่ อ่ะก็ใส่ไป นี่คือการทำใบงานนะคะ อ่ะ ใบงานต่อไปก็เหมือนกันเลย อ่ะข้อนี้นับลูกปิงปองได้ หกสิบเจ็ด ลูก หก ในหลักสิบมีค่า หกสิบ เจ็ด ในหลักหน่วยมีค่า เจ็ด อ่ะเหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไป อ่ะอันนี้เขาให้เรานับเองแล้ว เขาไม่ได้นับให้นะคะ อ่ะหนูก็นับ ว่าดอกไม้มีทั้งหมดกี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะเราจะได้กลุ่มละสิบนะคะ อ่ะมีกี่กลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สิบ ใช่ไหม บวกกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็รวมเป็น สี่สิบห้า ดอก อ่ะหนูก็ใส่เลข สี่สิบห้า แล้วก็มาเขียน สี่ ในหลักสิบมีค่า สี่สิบ ห้า ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ ห้า นะคะ อ่ะไปงานต่อไป ใบงานนี้เป็นใบงานระบายสีเรื่องโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ให้นักเรียน อ่านอาการดังต่อไปนี้และระบายสีให้สวยงาม ใบงานต่อไป ใบงานต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อความที่กำหนดให้ตามครูและโยงคำกับภาพให้สัมพันธ์กันและระบายสีให้สวยงามนะคะ มีคำว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตัวแทนของพระพุทธเจ้า และก็ศาสนสถาน อ่ามาดูคำแรก พระพุทธต้องโยงไปกับภาพไหนคะ พระพุทธ อ่าหนูก็โยงลงมาหาพระพุทธนะคะ อันนี้คือตัวอย่างใบงาน ต่อไป เป็นใบงานภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็ให้เราเนี่ยเอาตัวเลข มา เติมแต่ละภาพให้ถูกต้องนะคะ อ่ะต่อไปให้เราเนี่ยโยงภาพ กับ เสื้อผ้า เวลาที่ใส่นะคะ อย่างเช่นภาพแรกถุงมือต้องใส่ที่ส่วนใดแล้วก็โยงไปหาอวัยวะนั้นนะคะอ่ะต่อไป เขาให้เราเนี่ยเติมคำศัพท์ให้ถูกต้อง อย่างเช่นคำแรกเขาชี้ไปที่หลังใช่ไหมคะ ตัวพยัญชนะอะไรหายไป B แล้วก็ขีด C K ให้เราเติมคำว่า Back คือหลังใช่ไหมคะ เราก็ดูคำว่า back มีตัวอะไรมั่งก็มีตัว B A C K ดังนั้นตัวอะไรหายไปก็คือตัว A ก็ให้เราเติมตัว A ลงไปนะคะอ่าและใบงานสุดท้ายเป็นใบงานวิทยาการคำนวณนะคะ ให้เราฝึกการใช้ประสาทมือโดยการพิมพ์ปหกดเอ อา สวนะคะ ให้คล่อง ให้จำลองการพิมพ์บนแป้นพิมพ์นะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างการทำใบงานในสัปดาห์ที่ แปด นะคะ ต่อไปจะเป็นสัปดาห์ที่ เก้า ใบงานจะเป็นยังไงโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ